โอ้ช่วยเอ๋อของข้าข้าวเที่ยงยังกินไม่อิ่มเหรอ
อืม หิวมากเลยล่ะ
เช่นนั้นข้าพาที่รักไปกินของอร่อยดีไหมจ๊ะ
ดีสิที่รักใจดีที่สุดเลยมัวมัว
อืม <chuckles>
เอ๊ะ
อืมฮะ
ได้ผลมะ
ดูเหมือนจะได้ผลนะ <chuckles>
<laughs> งั้นก็ดี
แต่ว่า ดูเหมือนจะยังไม่พอ
ยังไม่พอเหรอ
ข้าหมายถึงข้างนี้ด้วย
ฮะ นี่
อืม
ฝันไปเถอะ
ฮะ
น่าโมโหนักตอนนี้ข้าต้องเป็นฝ่ายเห็นพวกจางจี้หยอกล้อกัน เมื่อคืนเสียวจริงก็ไม่อยู่ รู้ว่า คืนนี้จะให้ข้านอนคนเดียวอีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย ค่ำคืนยาวนาน ใหญ่จะหลับลง เฮ้ย ช่างเถอะ บุรุษไม่ต่อกรสตรี หากนางไม่สนใจข้า แล้วหนีไปกับหลิวซิวเหวินจะทำยังไง เฮ้ยไม่คุ้มกันไม่คุ้ม และยิ่งกว่านั้น ตอนนี้จางจี้มีสี่ช่วยอยู่เคียงข้าง แต่ข้ากลับตัวคนเดียว น่าอายเกินไป